ครับ หลังจากได้รับแจ้งจากทีมงานนะครับ รับแจ้งทีมงานว่า กำลังที่ ซุ่มไว้นะครับ เป้าหมายได้เขา ได้เขากินเนียนะครับแล้วก็กินเนีย ครับกินเนียเรียบร้อยแจ้งทีมงาน หน่วยสนับสนุนทั้งหลายแหละนะครับ แจ้งหน่วยสนับสนุนทั้งหลายแหละ ออกมา ที่เป้าหมาย นะครับทั้งหมดผมก็เด ไปที่เป้าหมายให้กันนะครับเบิ่งว่า สิใช้เวลาเท่าไหร่นะครับใช้เวลาเจ้าหน้าที่ นะครับระยะทางกะ เกือบสิบกิโล ครับระยะทางเกือบสิบกิโล ว่า ระหว่างผมกับทีมงาน กับหน่วย เฉพาะกิจที่ หน่วยสนับสนุนที่ แจ้ง นะครับ ไปสิฮอดที่เกิดเหตุก่อนกัน โอ้โหสะพานนะเนี่ยสะพานนะ โอ้คอสะพานสุด น้ำท่วมมาหันเนี่ยคอสะพานสุดพี่น้อง ช่วงนี้เป็นถนนช่วงรอยต่อสองตำบลนะ อาจจะไม่มีการลาดยางนะครับ เนี่ย วิดแล้ววิดช่วงรอยต่อหลังยังมีการลาดยาง โอ้โหหลุม หลุมบักใหญ่เลยพี่น้อง อ่ะ ครับ ก็ถือว่า เขาแจ้งมาแล้วนะครับก็ต้องรีบไป นะครับรีบไปที่เกิดเหตุ นะครับ อือหือ โอ้โหทางมา เยอะแยะ ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล ครับกะทีมงาน ครับ ฮะ มันเขามันมันมันจะออกทางไหนก่อน ทางสันไทยบ่ เข้าใจอยู่มัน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 สิมุ่งหน้าไปทางใด ที่มันมันเอาของขึ้นรถไป เฮาฮอดคำบอนเลยเดี๋ยวนี้ เออฮอดดักปากทางเนาะ สู้เราว่าท่านออกมาฮอดง่ายดอกเอาให้มันขึ้นก่อนใจเย็น อืมอืมเจ้ อืม เฮาบ่มีพ่อ อืม เจ้ มัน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 เอาขึ้นไป อืม บ่ได้ดอก คนก็ได้ ตีสองแล้วนำหากัน เรียนเร็วให้ ฟ้ามืดมืด มันได้อีกท่อน เอาขึ้นได้ท่อนเดียวติ หนักกว่า มันตัดเนาะ เอาเอิ้นแม่
เอกราชเอกราช
โอ้
เปิดว่าทำบ่บัดนี้ เอกราชเอกราช มันหมาเห่า
คนเดียว ยังนำไปหอดใส่นอกบาท
อีผมมาเรานี่มาเอาอยู่พุ่นเพราะว่าพาคุณมาบ่า
ส่งหมาเห่า
เอาบักเอกเลย
เออช่วงมาเฮา
โทรโทรหา
มันแรงมันเฮาบ่คัน
มาน้ำกันตัวเจ้าที่ใส่
จักเหลือผมแลนก่อนหมู่
มันแรงมันเฮาบ่
มันเรียนออกไปฟัง
จากแล้วครับผมมา แดนมาก่อนเลย
ทางไหน เอา
ที่วางเลย
เห็นไฟรถบ่สาดไฟใส่มันดู
ไปอยู่ทางไหน
ทะเบียนรถ เจ็ด
เห็นบ่ไฟอะไรไฟดวง
ยางขึ้นมาเครื่องเลี้ยวขวามาหล่นบูป้าของมาหล่น
เจ้ายังเม็ดเนี่ยว่ามันสี่เมตรห้าเมตรเพิ่นติ
เออเออ เออเออ
ไปพอโจรนี่ ไปชาร์จแบบ
แล้วมันพอเจอคนเดียวแล้วเหรอ
เป็นแต่น้ำได้บ่ล่ะมีแต่รถแบบนี้
หึ
ทะเบียนรถด้วยครับมันรถขโมยมาสิท่าน
ได้บ่ล่ะเฮา บ่ รถมันนั่นล่ะ รถ Honda
ทะเบียนรถได้
แต่ว่าขับเร็วอีหลี เนี่ยขับเร็วอีหลี
เสี้ยนเนาะ
แล่นแล่นนำบ่ทันเนี่ย
แต่ผมเรียน
พี่แต่ว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เก่ายังบ่ทันเลยนะ
คือว่ามันสิกลึกกลักกลึกกลักออกมาซ่าๆนะมันละบ่แม่น
นึกว่ามันสิล่ม
บ่แม่น
ครับก็สรุปแล้วบ่ได้ผู้ต้องหานะครับ ได้แต่ของกลาง ครับถิ่มร่องรอยไว้เครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ในการ ตัด เนาะไว้ เที่ยวนี้ผู้ต้องหาหลุดมือไปได้ นะครับ
มั่งเสียงพวกมึงเนี่ย
โอ้ยมันบ่มันบ่มีมีดหรอกมีดมันอยู่นี่
นี่เด้ ของเพิ่น
เฮ้ย เนี่ยเสียตัวมัน
แม่นครับดำๆอยู่พุ่น
บ่เหลือเลยเนาะ
บ่เหลือเลย
เอาเก็บใส่ถุงปุ๋ย
ไปเอาไปเอาตัวตัดไปแล้ว คุ้ยเอ้ยเราก็ถ่าตั้งว่าโดน
จักนิ้วขนาดจักนิ้วนี่ว่านจักนิ้ว
บ่รู้
สี่บ่สี่หรือหกสี่เนาะ
ประมาณตาไปเหลือมาจักเม็ดวะ ก็ต้องว่ายี่สิบเมตรได้บ่
ว้าย มันยี่สิบเมตรปะพุ่นน่ะ ใหญ่เหยียดเลยมันยี่สิบเมตร
มันเกือบมันจ้ะ
เอามันยี่สิบเมตร
มันเอกไฟมาเป่าของเฮา